ครับเที่ยวต่อไปนะครับเรือ55พร้อมหรือยังครับ สิงห์สงสัยจะอยู่ร่องน้ำแดง อัครมงคลราชธานีจากจังหวัดอุบลราชธานีสีน้ำเงินครับพี่น้อง
เรือใหญ่และยาว
เที่ยวแรกนั้นอัครมงคลราชธานีชนะไป
นะ
เล่นเอาพี่ใหญ่อย่างแอมบางระจันนั้น ชักสงสัยเหมือนชื่อเรือแล้ว
เปลี่ยนสีเสื้อไหมเนี่ย
ก็นั่นนะสิฮะ
ยโสธรจะทำได้หรือไม่แต่ว่าอัครมงคลราชธานีจากบ้านคูเดืออำเภอเมืองเทศบาลเมืองจระแมจังหวัดอุบลราชธานีเหลือลูกแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีจะทำได้ไหมหนอแต่ว่าแม่น้ำชีนั่นก็คือสีตรงไหนดูว่าน้องแอมหรือว่าโค้ชแอมจากจังหวัดยโสธรเยาวชนยโสธรสิงห์ตรงไหนร่องน้ำสีแดงอยู่ฝั่งนี้ในท้ายเปิดหรือว่าเหลือเบนไปเล็กน้อยถือไปแต่ว่าอัครมงคลราชธานีบ้านคูเดือโดยเฉพาะท่านสทพิทักษ์ประสานวอนแล้วก็ท่านสิพีจักริดประสานวอนเดือนนี้เหลือชักจิ๊บเที่ยวนี้ฉีกตูหรือไม่
เอาละดูตามสายตาดูซิว่าเรือยโสธรพยายามทำภาพยกทัพแล้วยกทัพมาตีบ้านคุณเหนือแล้วบ้านคุณจะต้านไหวไหมจะต้านไหวไหมในนามของอัครมงคลราชธานีเรือดังเรือได้จากแม่น้ำสองสีมีป่าแซ่บไหลแล้วผายตะกุยตะไคร้ตะกุยตะไคร้จะฉีกนี้จะหนีพ้นไปพ้นพ้นไปพ้นนั่นมาต่อไปสิ่งสงสัยจะให้คำตอบแล้วจะให้ได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เอาเลยมันไม่ใช่งานง่ายสำหรับอัครมงคลราชธานีราชธานีในเมื่อเรือสิงห์สงสัยจะไม่ให้สงสัยคนแอมคนแอมคนแอมคน นี่
เอาละจะหนีกันตลอดไปไม่รอเอานักละเอามงคลราชธานีบ้านคุณเรือพยายามจะหนีไปแต่ว่าน้องแอปสีสงสัยสีสงสัยหรือว่าเรือพยายามข้างๆยังสงสัยอยู่ว่าคืออะไรยังไม่รู้แต่ว่าทิ้งสงสัยตามไม่ทันปล่อยให้อัครมงคลราชธานีหนี
เข้าเส้นชัย ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้า ขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ในนามของเรืออัครมงคลราชธานีจากบ้านคูเดือ บ้านคูเดือ เทศบาลตำบลเจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง